ก่อน
อ่ะคลิปก่อนนะคลิป
ตอนนี้ผอเขากำลังสร้างกติกาและกฎเกณฑ์ในการรับส่งไลอ้อน
เออใช่
เวลาไลอ้อนมาก่อนขึ้นการแสดง
ห้าม
เราจะไม่ไปยุ่งกับ
ห้าม
เราจะไม่ไปยุ่งกับไลอ้อนให้ไลอ้อนมีสมาธิ
น้องเลยให้น้องมีสติเออมีสมาธิในการร้อง
ขอ
เออ
ขอให้น้อง
เพลง
ทุกคนในรถรับทราบ
เออ จ้า
อันนี้เป็นคำสั่ง
ค่ะ
อ่าช่วงช่วง
จากผอเตือน
ช่วงที่อยู่หน้าเวที
อ่า
เล่นได้เต็มที่ไม่เป็นไร
อ่าไม่เป็นไร
เออแต่ห้ามตะโกนเวลาน้องร้องเพลงอ่ะ
เออเพราะอยากฟังเพลงไม่อยากฟังเสียงตะโกนขอขอให้จบก่อน
เอออยากฟังเพลงไม่ใช่ตะโกนใช่ ก็ให้จบก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เคยตะโกนนะ
เออผอบอกว่า
เออก็มี ฮะ
เวลาไลอันมาอยากให้ไลอันมีสมาธิ
ใช่ใช่
เราจะไม่ไปรบกวน
ได้
ทำได้ไหมแม่อ้อย
ได้
จ้า
แต่ถ้า
ตอนนี้พี่อ้อยบอกว่า
ถ้าหลงถ้าหลงเผลอเผลอไปให้ตบกลับมา แค่นั้นแหละ
พี่อ้อย พี่อ้อยบอกว่ามีอะไรให้บอกอ้อยนะผอบอกเอาแค่นี้ให้ได้ก่อน
ถ้าถ้าถ้ามันผิดพลาดไปก็ให้ตบกลับ
เออ
เออพอพอไลอันลงเวทีไปยุ่งได้ไหม
เออ
เออ
พอ
ได้แต่ต้องเข้าแถวให้เป็นระเบียบเออมีกติกามารยาทเนาะ
เออ มีกติกา
ไม่วน
คราวที่
มารยาท
นะไม่วนใช่ไหม
แล้วไปงานไหนอะที่ถูกใจมากเลยงานที่ที่อุบลหรือเปล่าที่ยงสงวนนะเนาะที่เข้าแถวอยู่หลังเวทีอะค่ะ
ภูเก็ต คือให้ให้เข้า
อยู่หลังเวที
คนน้อย
แถว
อ่าอยู่หลังเวที
เรื่องเรื่อง
แล้วก็
น่ารักมาก
เรื่องเรื่องเรื่องคนน้อย
พอพอได้ถ่ายรูปไปไลอันแล้วถ่าย
อ่ะ
คนมีแค่
กี่ช็อตถ่ายกี่ช็อต
อ่ะแค่ช็อตเดียวพอไม่ต้องหลายช็อต
บอกใครบอกใคร
ไม่วนไม่วนไม่วน
บอก
อ่าบอกตัวเอง
บางทีมันบอกตัวเองเสร็จแล้วมันทำไม่ได้มันมันอดมันอะไรเนี่ย
เออ ใช่
เอ้ยไลอันมันเป็นแม่เหล็กอ่ะ
เออมันดูดไปเรื่อยดูดไปเรื่อยใช่ไหม
มันอยากจะให้ มันอยากจะให้แบบบอกอีกแล้วลาไม่เลิกอ่ะ
ว่าว่าแต่ค่อย
เออ
ส่วนพี่ตุ้มพี่ตุ้มพี่ตุ้มทำได้ไหม
ค่ะ ทำอยู่ค่ะ
ทำอยู่
คุณตุ้มคุณตุ้ม
ทำอยู่ค่ะทำอยู่
อย่า
แม่ป้อมทำได้ไหมแม่ป้อม
ทำได้ค่ะทำได้ค่ะเพราะไม่เคยทำเลย
แม่ป้อมจะถ่ายรูปเอาไปทำอะไรกินเน็ตบุ๊กใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็พยายามให้
มีคนว่านะมีคนตะโกนว่านะ
เออครูเกตพยายามให้คนพื้นที่
จะเอาไปลงกินนิสบุ๊ก
อ่
เอ่อคนพื้น
เหรอ
า
ที่ก็ได้มีโอกาส
อ่า
เขาบอกว่า
เยอะๆอ่า
จะเอา
เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เป็นหัวอก
จะเอาไปแปะข้างฝาเหรอว่าอ้อย
หัวหัวอกของเอฟ ซี นะเวลาเราตามไลอัน
อืม
เราไปต่างจังหวัดเขาก็จะบอกให้คนพื้นที่นะคะ
ใช่
อันเอ
ให้คนพื้นที่
อ่า
้ย
ก่อน
อันเอ้ยแม่ลำบากเหลือเกิน
นี่ พอ พอไลอันไปเล่นที่เมืองทอง ก็ให้คนพื้นที่ไง
สรุป เอฟ ซี ที่ตามน่ะไม่ได้อะ
เอฟ ซี ที่ตามไม่รู้จะตามอะไรนักหนานะ
ไม่รู้ใคร
เออ
บอกให้คนพื้นที่พอไลอันไปเล่นสมุทรสาครให้คนพื้นที่ก่อน
นี่ใช่
เออไปเล่นกรุงเทพก็ให้คนพื้นที่ก่อน
ใช่สรุปไอ้เราเป็นใครเนี่ย เราเป็นไปได้ทั่ว
แล้วจะแล้วกูจะไปทำไม
ไม่รู้เหรอเราเป็นคนตราด
เออเราเป็นคนตราด
พอเป็นคนตราดพอเป็นคนตราดเดี๋ยวไปตราดให้คนพื้นที่ก่อน
เออ เราเป็นที่ก่อน
เออแล้วพอได้ได้ถ่ายหรือเปล่า
แล้วแล้วถ้าอยู่กรุงเทพล่ะ
แม่ครูเกตแอบดูคลิปผอที่งานเอ่อลงอ่ะ ลงผอก็ยืนอยู่ตรงประตูนะแบบยืนดูตรงประตูกันผอก็แบบไม่ได้แซงคิวอ่ะยืนรอจังหวะยืนไปยืนมาพอได้จังหวะปั๊บไอ้เจ้าของ
อ่า ได้ ลงมาแจง
ลงลง <laughs> เจ้าของลงลงทุเรียนอ่ะแกก็ลากคนมาอีก
ใช่ ใช่
<laughs> พอลากคนมานะผอก็ถอยอีกก็ไม่ละความพยายามนะ
ถอยละ ใช่
เออถอยถอยถอย เขาก็พาคนนั้นมาพอสักพักหนึ่งผอจะได้อีก จีนคนจีน <laughs> เข้าไปอีก
โอ้ยกูเกดเก็บทุกเม็ดอะ
โอเคนั่งดูผอนั่งสารมากเลยคลิปนั้นอ่ะ
เออแต่แต่ต่อยก็จะเป็นคนอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีคนมาก่อนนะแต่จะอย่างเงี้ยตามนิสัยแล้วไม่เป็นไรจะถึงคิวไหนกูก่อนพอถึงคิวตัวเองไม่ได้
เออ พอพอพอถึงคิวตัวเองนะ เออไม่ได้พอไม่ได้เสร็จผอก็ถอยอีกถึงมันมันเป็น เราต้องเข้าใจว่าคนพื้นที่นะเพราะว่าเป็นงานงานที่ตากแต่แต่ได้ไหมไม่ได้
อัตโนมัติ เออ เดี๋ยวไปงานที่ตายคนไทยคนพื้นที่ก็อีก
บางทีก็น่าเห็นใจ เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี ตามผอมานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะขึ้นเครื่องบิน
ใช
แล้วบางทีก็ขับรถกลางคืนกลับเลย
่ ใช่
คือเขาอยู่ตราดอะแล้วเขามา
อ้อยอ้อยอ้อยก็อ้อยก็ไม่ง่ายเหมือนกัน อ้อยก็นั่ง
อันนี้อันนี้
อ้อยก็นั่งรถมาแบบเรียก
สุขภาพไม่ดีบอกลูกว่าป่วย
เรียกแก๊ปมาคนเดียวโดดเดี่ยวด้วยตีสี่ตีสาม
อุ้ยแก ไม่ทำอะไรเราแก่แล้ว
ตีสามอ่ะตีสามออกมาคนเดียวอ่ะ
เออไม่รับไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนด้วย
อันอันนี้เป็นเป็นเพราะอะไรติดผู้ชาย
ติดผู้ชาย
รักลูกรักลูกรักลูก
รักลูกรักลูกพูดเล่นๆนะคะแม่
รักลูก รักลูกปลูกฝัง
รักผู้ชาย
คือ ใช้คำขำๆแต่ด้วยความที่ไรอันน่ารักอ่ะ
คำคำ อืม
แล้วพวกเรา
มาให้กำลังใจเขาด้วย
ใช่พอพอไม่มาก็กลัวเขาเหงา
เออเราก็คิดตาม
ขึ้น ขึ้นเหนือล่องใต้ไปหมด
ไม่ภูเก็ตคิดแบบเข้าข้างตัวเองว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันไหนที่เราไม่มาเนี่ย
กลัวไรอันมองหา
แล้วลูกอยู่บนเวทีมองมาคงเหงา เรายังไม่เคยไปถามอะไรอันเลยมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อันอันบอกว่า
คิดเอง
อันบอกไม่มีแม่น่าจะดี
อัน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 บอกว่าแม่ไม่มามั่งก็ได้
แม่แม่ก็คิดว่ากลัวลูกเหงาแล้วก็ไปดูไรอันนะเอ่อสองรอบถามว่าทำไมต้องซื้อสองรอบแล้วก็ดูรอบแบบรอบแรก
เออ
วี ไอ พี ด้วยนะเออวี
อ่ารอบแรกวี ไอ พีด้วย
ไอพี แล้วรอบสองซื้อใหม่บัตรบัตรก็สี่ห้าพันอีก
แค่
บัตรสี่พันแล้วขำไม่นะบัตรสี่พันเนี่ยขำมาก
ตอน
เราถามว่าทำไมต้องดูสองรอบกลัวลูกไม่มีใคร
เลยนะ ภูเก็ตนะบัตรห้าพันนะนะจะได้ถ่ายรูปกับไรอันใช่ไหม
อ่า
แล้วเราซื้อบัตรสี่พันนะซึ่งมันห่างกันแค่พันเดียวอ่ะ
อ่าไม่ได้ถ่าย
หันไปถามแม่อ้อยว่าสองคนละนวลเพื่ออะไรวะเนี่ยซื้อก็ซื้อห้าพันได้ถ่ายรูปแล้วขาดไปแค่พันเดียวอ่ะสรุปก็ไม่ได้ถ่ายยังดีนะดวงดีที่มันอะไรนะเขาสุ่มอ่ะสุ่มจับมาได้ทั้งสองคนเลย
เขาจับ เออ
อ้าวเราโชค
เออ
โอ้ได้ถ่ายแบบ
ดี
เส้นแน่เลยเนี่ย
ไม่ ไม่รู้เรื่องเลย
พอพอพอ
เนี่ย
พอขึ้นไปบนเวทีนะ
เออ
ซองยัดใต้โต๊ะแน่เลยเนี่ยสองคนเนี่ย
อ๋อแน่ๆเลย
ไม่เราว่าเราว่า
ขึ้น
มาอีกแล้วเหรอ
ความโชคดีด้วยไปแกไปอุบลแกได้ขึ้นเวทีแล้วอีกนะแน่
เออ ใช่แม่อ้อยใช่
ดวง
นะไม่ธรรมดานะเนี่ย
ดวง ดวงสมพงษ์ก็บอก
ดวงสมพงษ์กับไรอันนะเนี่ยใครจะว่าอ้อยไงก็เหอะดวงสมพงษ์ก็
สมพงษ์ก็บอกดวงสมพงษ์
ได้ทีแรกเอาคนแรก
อ้อยทนได้
อ้อยทนได้
ไม่ได้เป็น
ตอนนี้กติกาที่สร้างมาอ้อยบอกอ้อยทำได้
เนี่ยเหรอ
จะมีอะไรบอกอีกนะ
เออตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปขอพรคนอื่นก็ขอสุขภาพแข็งแรงอันนี้ขอให้เพื่อนรัก
ยังไม่ดูเป็นเรื่องเป็นราวดูแค่แบบ เอ๊ะ
ให้เพื่อนในกลุ่มกลับมารักเราอย่างเดิม
นี่แล้วยังมีการบอกว่าไงนะว่าบอกว่าอะไรนะ อายุตั้งเจ็ดสิบสามเลยอีกไม่เท่าไหร่ก็ตายเลยบอกไม่ใช่อ่ะไอ้คนที่รำคาญไม่อ่อยเขาจะตายไปทีละคนไม่อ่อยไม่ตาย
ไม่เอายังไม่ตาย
เออไม่อ่อยไม่ตายคนอื่นตายหมด
ขอ ขอ ขอพรถ้าได้สมหวังแล้วอย่าลืมมาแก้บนนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บน แค่ขอ
อ๋อ
ขอ
พร
ไปขอพร
พรขอพร
อ่า
ไม่ต้องบนมาไกล
ข้อที่เอ๊ะ ข้อที่ข้อที่ขอ
มา
อยากได้มากสุดคือให้เพื่อนรัก
ไอ้เพื่อน
จะได้มาอย่างมีความสุข
จริงๆไม่ทุกคนน่ะรักเขาแหละแต่
เออมาที่สุด
เอาเนี่ย
เขาอะบางทีชอบนอกลูกนอกตา
เว เวเวลามาดูมาดูลูกแล้วเราจะได้มีความสุขไม่ต้องมา
เออตอนนี้
ใช่ใช่
มามานั่ง
ไม่ต้องมา
เออ
คิด
มานั่งเครียด
เนี่ย วันนี้สบายใจแล้ว
เออ
เออพอตั้งกฎทำตามนะ
เออ
<laughs> แล้วก็เตือนตัวเองด้วย
เว
เออ
เวเวต้องมาคอยตบซ้ายตบขวาด้วยนะ
ฮะ
เออ
ที่เตือนไม่อ่อยก็เตือนตัวเองด้วยแหละ
เออ
เตือนตัวเองด้วย
เพราะ